ระหว่างวันที่ ห้าถึงหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะ ได้เดินทางไปเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีด้านการศึกษาของ APEC ครั้งที่ หก ณ กรุงลิมา สาธารณรัฐเปรู ภายใต้หัวข้อ การสร้างความเติบโตทางการศึกษาด้วยการพัฒนาสมรรถนะ การสร้างนวัตกรรมและการว่าจ้างงาน การประชุมมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมกำหนดแนวทางการศึกษา ให้การรับรองยุทธศาสตร์ด้านการศึกษาของ APEC และแถลงการร่วมรัฐมนตรีด้านการศึกษา APEC ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย รัฐมนตรีด้านการศึกษาของเขตเศรษฐกิจ APEC โดยมีนายเจมส์ ซาเวดรา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการสาธารณรัฐเปรูเป็นประธานการประชุม และนายเปโดร พาโบล คูซินสกี้ ประธานาธิบดีสาธารณรัฐเปรู ให้เกียรติเป็นประธานปิดการประชุม ที่ประชุมต่างมุ่งให้ความสำคัญกับแนวทางการพัฒนาการศึกษาในประเด็นต่างๆที่สอดคล้องกันอันประกอบด้วย หนึ่ง การพัฒนา soft skill หรือทักษะทางสังคม ควบคู่กับการพัฒนาทักษะการทำงานสำหรับอาชีพอนาคต สอง การพัฒนาทักษะส่วนบุคคล เพื่อการสร้างสมรรถนะในการก้าวเข้าสู่อาชีพ สาม การแนะแนวนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาเพื่อการเลือกเส้นทางการเข้าสู่อาชีพ สี่ การใช้ประโยชน์จาก ไอ ซี ที เพื่อการเรียนรู้ ต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นมากกว่าการใช้เทคโนโลยีเพื่อการบริโภคสื่อแต่เพียงอย่างเดียว ห้า การใช้เทคโนโลยีเพื่อเป็นเครื่องมือในการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาที่สร้างความทั่วถึงและเท่าเทียม หก การพัฒนาครูให้มีทักษะแห่งอนาคต ให้มีความพร้อมในการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ครูต้องสามารถสอนนักเรียนให้ใช้เทคโนโลยีเพื่อเป็นเครื่องมือในการหาความรู้ได้ เจ็ด การสร้างความร่วมมือกับภาคการผลิตและภาคอุตสาหกรรม เพื่อแก้ปัญหาเรื่องสมรรถนะในการทำงานของบัณฑิต และการผลิตบัณฑิตที่ไม่ตรงความต้องการ แปด เร่งให้ความสำคัญกับ STEM Education เก้า การให้ครอบครัวมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาปฐมวัย สิบ การจัดทำกรอบคุณวุฒิวิชาชีพให้เป็นมาตรฐานเดียวกันในแต่ละภูมิภาคโดยทุกประเด็นล้วนสอดคล้องกับแนวทางที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้กรุณามอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการดำเนินการ ในการประชุมครั้งนี้พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้รับเชิญให้เป็นหนึ่งในสามร่วมกับประเทศสิงคโปร์และสาธารณรัฐเกาหลีกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อการว่าจ้างงานที่เน้นการส่งเสริมความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆเพื่อพัฒนาแรงงานให้ตรงกับความต้องการของตลาดโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวถึงความรุดหน้าในการปฏิรูปการศึกษาของประเทศไทยภายใต้นโยบาย คิว อี โอ เอส คือ Quality Equity Opportunity เพื่อนำไปสู่ Sustainability พร้อมทั้งได้นำเสนอสิ่งที่ประเทศไทยกำลังดำเนินการอยู่ในประเด็นนี้ประกอบด้วย การเพิ่มความเชื่อมโยงระหว่างการศึกษาและการทำงาน การให้โอกาสการศึกษาสำหรับทุกคน การพัฒนาคนตามแนวคิด สี่ เอช การขยาย สเต็ม ศึกษาไปสู่โรงเรียนทุกแห่งการดำเนินโครงการประชารัฐเพื่อยกระดับการศึกษาสายอาชีพ การจัดทำกรอบคุณวุฒิแห่งชาติและการดำเนินการตามกรอบอ้างอิงคุณวุฒิของอาเซียน การจัดระบบการศึกษาให้มีความยืดหยุ่น ให้นักเรียนสามารถเรียนข้ามสายในการศึกษาสามัญและอาชีวศึกษา การจัดการศึกษาทวิภาคีโดยจัดการศึกษาอาชีวศึกษาร่วมกับสถานประกอบการ พัฒนาผู้เรียนในสายอาชีวศึกษาให้สามารถที่จะเรียนในประเทศไทยหรือต่างประเทศ และได้รับวุฒิจากสถาบันสองแห่ง การปรับทิศทางการพัฒนาอุดมศึกษาไทย การพัฒนาหลักสูตรเฉพาะในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสำหรับการเรียนทั้งในระบบและนอกระบบโรงเรียน การนำเสนอพันธกิจด้านการศึกษาของประเทศไทยได้รับความชื่นชมจากประธานการประชุมและผู้เข้าร่วมประชุมว่าการพัฒนาการศึกษาของประเทศไทยเป็นรูปแบบการพัฒนาที่เป็นไปอย่างครบวงจร ทั้งการศึกษาในสายสามัญและอาชีพ และการศึกษานอกระบบ และสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาการศึกษาที่รัฐมนตรีด้านการศึกษาของเขตเศรษฐกิจ APEC ได้ร่วมกันเสนอ จากการประชุมเห็นได้ว่าทุกแนวทางรัฐบาลไทยในปัจจุบันได้ดำเนินการไประยะหนึ่งแล้ว แต่มีหลายประเด็นที่หลายเขตเศรษฐกิจ APEC มีความรุดหน้า ซึ่งเราสามารถนำมาใช้เป็นแนวทางเพิ่มเติมของไทยได้ ได้แก่การพัฒนารูปแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่สามารถพัฒนานักเรียนที่ตรงตามศักยภาพเป็นรายบุคคล การพัฒนาสาระหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษาโดยเฉพาะอาชีวศึกษา การจัดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกับสถานประกอบการในการสร้างแรงจูงใจในการเป็นผู้ประกอบการให้กับนักศึกษาอันนำไปสู่การมีงานทำ ต้องพัฒนาครูให้สามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อการสอน และครูต้องสามารถสอนให้นักเรียนใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในการหาความรู้ได้เหล่านี้ล้วนเป็นโจทย์ที่กระทรวงศึกษาธิการต้องนำสู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างความเข้มแข็งในการผลิตคนเพื่อรองรับการพัฒนาประเทศต่อไป